สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวยนะคะมื้อนี้แอดก็จะได้พา เอฟ ซี มาตามแนวทางของ ปู่กำแพงเพชรนะคะถ้า เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะ กะรอมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะคะว่า พระอาจารย์จะมีแนวทางโตใดให้กับ เอฟ ซี นะคะกะรอมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะ ก็รอมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยจ้า
การครับผม
อ่าจ้าเจริญพรจ้าโยม
ครับพอดี
ก็ฝัน
พอสายบุญเขา
ฝันว่าเป็นเอ่อเพราะว่า จะเล่าเลยไหม
อ๋อเล่าเล่าเลยครับพอดีสัญญาณไม่ค่อยดี
เล่าเลยนะ เออใช่ใช่ ก็คือว่าฝันว่าไป อ่า งานศพหลวงพ่อนี่แหละ
ครับผม
เป็นพระเกจิ แต่ไม่ไม่ไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรจำไม่ได้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไร
ครับ
แต่รู้สึกว่าจะเป็นเกจิแหละชื่อดังแหละ ก็เลยฝันว่าเป็นอย่างนี้บอกว่าอ่าเอาไอ้
ครับ
มีทอง สร้อยทองอ่ะสร้อย สร้อยคอเรานี่แหละ
ครับ
กับอ่าเลด เลดข้อมือ เลดข้อมือ แล้วก็มีลูกแก้วอยู่หนึ่งลูก
ครับ
เอาไปใส่ที่ศพ เหมือนกับว่าเอาไปเข้าพิพิธภัณฑ์ของเพื่อนน่ะ
ครับผม
อืม ก็ ก็ฝันดีอยู่นะตอนเนี้ยเพราะว่า น่าจะเข้าสองตัวหรือสามตัวแต่อย่าทิ้งศูนย์นะงวดเนี้ยห้ามทิ้งศูนย์เด็ดขาด
อ๋อ อ๋อครับผม
อืม แต่เดี๋ยวสัก ยังไงแล้วเดี๋ยวใกล้ๆน่าจะเป็นคืนวันที่สิบห้าแหละ
คืนวันที่สิบห้านะ
เดี๋ยว อ่าคืนที่สิบห้าเดี๋ยวจะลอง อธิษฐานดูแล้วจะเดี๋ยวจะส่งไปให้
ครับ
ถ้าได้ เหมือน
ตัว
งวดสองสองศูนย์เห็นไหมล่ะ ฝันว่าปลาเยอะเออแล้วก็ไปถามเขาเขาก็บอกมาราคายี่สิบบาทเอง
เห็นครับผม ครับ ครับ
ถุงตั้งใหญ่
อืมครับผมงวดที่แล้วนี่
ราคายี่สิบบาทเออ
ครับ
เดี๋ยวงวดนี้ จะตั้งใจแหละแต่ที่ส่งไปน่ะอย่าทิ้งเด็ดขาด
อ๋อที่ที่ส่งมา
สี่สองอ่ะ
สี่สองครับ
อ่าสี่สองนั่นน่ะ
แล้วก็มีมีสามตัว
อย่าทิ้ง
ชุดหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่าสามตัวชุดหนึ่ง
ครับผม
แต่เดี๋ยวจะคั้นเดี๋ยวจะเค้นให้
ครับผม
น่าจะเป็นไม่ไม่เก้าห้าศูนย์ก็ เก้าศูนย์สาม มีสองหางเนี่ย
อ๋อ มีอยู่สองหาง
ที่จะ อ่าที่จะที่จะมั่นใจคือเก้าศูนย์สามกับ เก้าห้าศูนย์นี่แหละ
ครับ
ที่จะมั่นใจนะสองหางนี้
ครับผม
เออเพราะว่ามันรู้สึกว่ามา อ่าฝันอย่างเงี้ยฝันว่าเป็นครูบาอาจารย์หรือ เกจิดังๆเนี่ยน่าจะมีเก้า
ครับ
เออแต่มันอย่าทิ้งศูนย์เด็ดขาด
ครับผม
ยังไงก็มีศูนย์งวดเนี้ย
อืม ครับผม
เผลอๆจะมาทั้งบนทั้งล่างอีกต่างหากศูนย์
อืม
ถ้าออกศูนย์สามหรือห้าศูนย์นี่ก็ห้าเก้านี่ก็เรียบร้อยแหละ
ครับผม
เพราะว่ามั่นใจมั่นใจศูนย์สาม
อ๋อ มั่นใจ ศูนย์สาม ใช่ไหมครับตอนนี้
อืม
ครับ
มั่นใจศูนย์สามกับห้าเก้า
ศูนย์สาม กับ ห้าเก้า
เพราะว่าพระเอ่อพระพระนี่ก็พระก็ตีเป็นเก้าอยู่แล้วพระเกจิอ่ะ
ครับ
เผลอๆหวยมันจะออกตัวตัวเก่าๆตัวซ้ำๆเลย
ใช่ครับ ผมก็ฝันเห็นของเก่าด้วยงวดนี้
ไม่ เออ นั่นแหละ เลขมันจะมาถ้าข้างล่างไม่ไม่มาศูนย์ห้ากับศูนย์สาม
ครับ
เลขล่าง เดี๋ยวให้ให้ให้นั่นอีกทีหนึ่งแล้วกัน
ครับผม
แล้วเดี๋ยวจะส่งไปให้เพราะว่าไม่ส่งเยอะหรอกเพราะว่า
อ๋อครับ
อ่าเห็นใจพวกญาติโยมที่ว่าเขา เล่นเขานั่นกันแล้วเขาลงทุนกันเยอะ
ครับผม แต่ตัวที่ว่า
อืมเพราะว่าให้แค่หางสองหางนี่ก็พอแล้ว
สามตัว สี่ห้าแปด นี่ก็ติดไว้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่
อ๋อ ครับ แต่ถ้าตัวเน้นๆเลยคือวันที่สิบห้านะครับ
อ่าตัวเน้นๆก็คือสิบห้า
ครับผม
ก็ขอขอขอไอ้นั่นก่อนขอ ขอของเขาก่อนว่ามันจะชัวร์ไหม
ครับ
ไอ้เก้าศูนย์สามกับ เก้าห้าไอ้ศูนย์ห้าเก้าเนี่ยจะชัวร์ไหม
ครับ
มันมีสองหาง
ครับผม
ที่จะให้เน้นที่สุดเลย
ครับ
มีสองหางนี้
ครับผม
นะเพราะว่าเราก็ต้องเอาให้ชัวร์
ครับ
ไม่ไม่ชัวร์ไม่อยากจะให้ไปเพราะว่าเสียดายตังค์กันญาติโยมที่ว่าเขา ศรัทธาเขาก็อยากจะรวยอยากจะนั่นแต่ยังไงก็อยากจะให้รวยอยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับผม
เออ ถ้ามั่นใจปุ๊บเนี่ยให้ทุ่มเลยแหละ
ครับ
อืม เพราะว่าบางทีเขามาเข้าฝันเนี่ยเขาก็อยากจะให้ บอกกับญาติโยมว่าให้ โชคให้หมานอย่างนี้ไง
ครับผม
อืมอยากจะให้โชคให้หมานอย่างงวดที่แล้วแหละ
ครับ งวดที่แล้วก็
เออไม่ได้ไม่ได้ให้ใครเยอะนะงวดที่แล้ว
อืม อ๋อ ครับผม ผมก็
ใครถามที่โยมที่นี่เขาถามก็บอกโอ้ซื้อไปเออสองศูนย์ศูนย์สองอะไรก็ซื้อไปเถอะ
ครับ
อืมเลขมันก็ออกแค่นี้แหละ
ครับ
เล่าความฝันให้เขาฟังก็เขาบอกว่าปลา
อืม
ปลาก็เยอะ แล้วก็ปลาทองก็ว่ายมาหา
ครับ
ถามโยงว่ากระสอบละเท่าไหร่ กระสอบไอ้กระสอบปุ๋ยน่ะ
ครับ
กระสอบอย่างใหญ่ ยี่สิบบาทเขาบอกอ๋อยี่สิบบาทก็เอาเถอะ
อืมยี่สิบบาทนะครับ
เทให้ปลาหมดแต่ปลาก็เต็ม
ครับ มันเป็นกับวาสนาหรือเปล่าไม่รู้ พอดี ส่งลงในกลุ่ม
อืม ใช่
ส่งลงในสายบุญก็สงสัยไม่ชอบกันหรือเปล่า ไม่รู้
บอกว่าตัวที่ไม่ชอบมันมักจะออกเด้อ
ตัวเลข เออมันชอบออกตัวที่ไม่ชอบเนี่ยแหละ
เออ เพราะว่าไอ้แถว เราบอกอยู่ตรงนี้มันออกอยู่กรุงเทพนู่นนะ
ครับผม
อืม
โอ้ แต่หลวงปู่ก็ฝันแม่นอยู่นะครับ
เลขมันมัน หนีศูนย์ไม่ได้หรอกงวดเนี้ย
ครับ
หนีศูนย์ไม่ได้เด็ดขาดงวดเนี้ย
ครับ
ยังไงก็หนีศูนย์ไม่ได้
ครับ ครับ วันนี้ก็สาย
ยังไงเดี๋ยวขอให้โชคโชคดีให้หมาน
ครับผม ครับ
ให้เฮงเฮงรวยรวย ขอให้ร่ำให้รวยขอโมทนาสาธุกับคุณโยมที่มีบุญ มีศรัทธา ช่วยพระอาพาธก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน แล้วก็ขอให้คุณโยม มีแต่ความสุขความเจริญอาตมาไม่ได้มีอะไรตอบแทนก็ขอให้บุญกุศลที่อาตมาได้สร้างก็ขอให้ย้อนไปหา คุณโยมก้ากับสมาชิก หลายๆก็ขอให้ร่ำให้รวย อ่าสาธุสาธุขอให้เจริญพรนะโยมนะ
ครับสาธุครับผม สาธุครับ
อ่าสาธุ
ครับ สา
นี่นะคะก็เป็นสำหรับแนวทาง ของปู่กำแพงเพชรนะคะ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน พศหกห้านะคะ สำหรับสามตัวนะคะ คือพระอาจารย์ประสงค์มาให้ก็จะเป็น สี่ห้าแปด แล้วก็ สี่สอง นะคะสำหรับ ตัวที่อาจารย์ชอบคือ ศูนย์สาม กับ ห้าเก้า นะคะสำหรับสามตัวนะคะ ตัวที่มาแรงนะคะ อาจารย์เพิ่นจะเน้นให้อีกนะคะ วันที่ สิบห้า นะคะ ก็คือ จะเป็นตัวสรุปให้เลยนะคะ อันนี้เอามาให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาเมืองก่อนนะคะ สำหรับสามตัวนะคะสอง คู่ก็จะมี เก้า ห้าศูนย์ เก้าศูนย์สามนะคะสำหรับของปู่กำแพงเพชรนะคะ เอฟ ซี ก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะคะนี่นะคะแอร์ก็ไม่เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ นี่นะคะถ้า เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอร์ก็ต้องขออนุญาต เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ